สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ บ้านดอนเขือง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมก็ได้มาพบ กับ คุณแม่อ่อนครับ ซึ่งเป็น คุณแม่ของ พระอาจารย์โต้ง แห่งวัดกุดแห่ครับ เพื่อนก็ จะมีเรื่อง มาเล่า ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชม ได้รับชม คลิปนี้ ไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีครับ
บัดนี้บ่แม่นหยังนี่ที่ผมมานี่เนาะก็ ลือหนาหูมาตั้งแต่บ้านเฮานี่ฮอดกรุงเทพแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เรียงเลข981เลข 981บ่มีหม่องขายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แต่แม่ก็บ่รู้ อ๋อบ่รู้
อันนี้ก็คือ
ครับ
แม่ของหม่อมโต้งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
บ่แม่นว่า
ครับ
อันผู้แม่นี่บ่รู้
บ่รู้ครับ
ทันได้รู้
อืม
เลข981เดี๋ยวนี้ให้ว่าบ่มีหม่องซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
มาจากไสก็บ่ฮู้ละหม้องนั้น
แต่ว่าไทบ้านว่าเขาเจ้าไปหาซื้อไว้แล้วแต่ว่าจักเขาเจ้าได้มาแต่ไสจังซี่นะ
ครับ อ่า
ลูกเต้าก็เลยมาสอบมาถามเบิ่งว่ามีความชัดเจนส่ำใดเลขตัวนี้แม่นอันหม่อมโต้งเลาให้อีหลีบ่จังซี่นะ หรือแม่นเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างทั้งวัดทั้งนี้เพิ่นให้เลขไปคาเทียมันถูกโป้งเป้งมาได้เฮ็ดได้สร้างวัดทั้งเล่ามาอยู่พี่บ่ซั่นนี้
อันนี้แม่ก็บ่ฮู้แต่ว่าอันมันเป็นอันคันแม่ซื้อนี่ซื้ออยู่แต่ว่าเป็นแม่เลยแม่ฝัน
อืม
ว่าเพิ่นเลขไอ้ 981นี่บ่
ครับ
บ่
ตัวใดล่ะแม่ฝัน
ฝันว่าอัน
อืม
เคยฝันเกี่ยวเอี้ยผู้นั้นตายแล้ว
ครับ
งวดก่อนนี่อันงวดก่อนนี่ฝันเกี่ยวปู่ว่าปู่กำไก่มาให้สามโตว
ครับ
ว่าอันนั้นเตียวน้ำไก่เด้อ
อืม
ครับ
แม่ก็ซื้ออันนี้คือเราบ่เคยบอกแม่ดิแม่นอยู่พุ่นก็สร้าง
อืม บ่
อื
เราบ่เคยบอกแม่
มครับครับ
บ้านนี้ งวดนี้ฝันว่าอยู่เฮียนหลังเก่าเลขบ้านที่4แล้วบ้านนี้เข้าเจ้ามากินข้าว ว่าโอ้ยส้มคือแซ่บแต่ว่าซั่นอยากขออีกแน่ขอกินอีกแน่ซั่น
ครับ
อันแล้วก็เลยไปว่าหาเอี้ยว่าเอาเอี้ยซั่นใส่ส้มเจ้าอันคั้นไว้ใส่เจ้าเฮ็ดไว้ใส่อันเด้กูไว้หิ้งแต่เฮียนเก่าๆน่ะมันนั่นมีขี้ควายแล้วมีหิ้งมันบ่
ครับ
บัดแล้วว่าเราห้อยไว้หิ้งก็เลยไปเอา อันส้มห่อหนึ่งมา ก็เลยอันคือคันฝันเห็นปลาขาวจังซี่มันสิเป็นแปด
ครับ
ครับ
อันนั้นส้มห่อหนึ่งก็เลยตีใส่หนึ่ง
โอ
อืม
ซัน้ดี้ผู้
จันดี
บ่
แม่ซื้อลอตเตอรี่นี่น่ะ
ครับผมอันแล้วอันเลขเก้ามาแต่ไสบัดนี้
โอ้
บ่ฮู้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่มีหม่องสิขายแล้ว981
อ๋อ อันนี้บ่ฮู้จัก
โอ้
ครับ
ผู้เฒ่าแล้วฝันซะแล้ว
แต่ว่าเราก็บ่เคยเว้า
โอ้
ก็สิตีเป็นผู้เฒ่าเป็นเก้าซะบ่ฮึ
เป็นเก้าแล้วเก้าหนึ่ง
ก็
ครับผม
จักแล้ว
เก้า
อืม แต่ว่า
อืม
อันก็ พระอาจารย์ตรงเราก็บ่ได้เว้าอิหยังสู่ฟังแม่ฟังดอกติ
บ่
ก็คือลูกเต้ามาถามผู้เป็นแม่ซั่นดอก
แม่นเลาไป อยู่กุดแห่ก็ช่างบ่เคยบอก
ครับ อ๋อ
มันที่บอกแม่แบบความลับคือซื้อแล้วโดจั่งซั้นจั่งซี้บ่เคยว่ากับแม่จักเที่ย
โอ้บ่เคยแอบกระซิบบอกก่อนว่าเออ
บ่
ครับ
คือเพิ่นเอาเพิ่นหัน อั่นป้ายโอ๊ยเพิ่นเขียนใส่กระดาษใหญ่ๆเพิ่นหันหน้าหันหลังแม่ก็ไปเอาอยู่หั้น
โอ
โอ้้
เออ
ครับครับ
บ่มีว่าบอกพ่อบอกแม่
บ่มีว่า
บ่
ยอยบอกญาติพี่น้องก่อนบ่มี
บ่
ครับ
คือเพิ่นหันเลขว่าเออตัวนั้นตัวนี้เด้อเฮ้อตัวใดล่ะงวดว่างหันเข้าห้องน้ำเนาะบ่เห็นเนาะบ่เห็นเพิ่นขึ้นป้ายอั่นอวยหน้าอวยหลังนะมัน
อืม
เพิ่นขึ้นกระดาน
มาเบิ่งในโทรศัพท์นี่เออจั่งค่อยเห็นว่าเพิ่นเออเพิ่นขึ้นป้ายอยู่ตัวนี้
โอ
แล่น้ไปถามหมู่เนาะ
ครับ
เพิ่นให้ตัวใดล่ะหือ
<laughs>
แม่ค่อยไปแล่นหาซื้อนำหมู่เดะ
โอ้เป็นซั่นเนาะแม่เนาะ
เออ
แม่กับลูกบ่ได้คุยกันเลย
อืม
บ่ได้
ครับบ่
อืม
คุย
คุยครับ
เพราะนั้นลางคนว่าโอ้เราให้แม่เราก่อนบ่หือจังซั่นจังซี่
ครับ อา อา
บ่
เขาเจ้าเว้า
บ่
ครับ
อันนี้ก็บ่เป็นความจริงนะครับคุณแม่เราบอกว่า
บ่แม่นบ่จริงครับ
เราบ่เคยเว้าอิหยังปีปากออกมาบอกว่าสิบอกเลขแม่ตัวนั้นตัวนี้ไปซื้อไว้ก่อนเด้อเราบ่เคยเว้านะครับ
บ่
เพราะนั้นก็
งวดก่อนนี่ก็ฝันเกี่ยวงวดมันออกอั่น91ก็ฝันว่าอั่นเอื้อยผู้นี้ล่ะอั่นปู่โสดเลานั่งสันข้าวอยู่เอื้อยเด้บักขามไปให้หน่วยหนึ่ง
ครับ
ก็ตีเอาตัวนี้
อืมฝันแม่นตัวนี้
คุณยายฝันแม่น
เนาะ
แต่ว่า
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับ
ไปจักหันก็ไปเว้ากับหมู่อยู่ งวดนี้เพิ่นอั่น กำไก่มาให้ข้อยสามตัวเด้อ
โอ้
ครับ
ก็ว่าจั่งซี้อยู่
ตรงๆเลยเนาะ
อืม
บัดนี้งวดนี้เอาสม
เออบัดนี้ส้ม
อา
ห่อหนึ่ง
ครับผม
ส้มห่อหนึ่งแต่ว่าเรือนหลังเก่าเลขบ้านที่สี่
ส้มห่อหนึ่ง
อืม
บ้านเลขที่สี่
สม
แม่นบ่
แล้วบัดนี้งวดนี้ฝันว่าจั่งใดก่อนแม่ก็สาเหตุที่
อาเอาอีกรอบหนึ่ง
ฝันอั่น
1881น่ะ
คล้ายๆคือเฮ็ดอั่นคือเฮ็ดบุญเรือน
ครับ
แล้วบัดนี้เขาเจ้ากินข้าวแล้วเขาเจ้าว่าส้มมันแซ่บ
อื
ขอกินอีกแหน่ส้มน่ะว่าซั้น
ม อืม
ในฝัน
ในฝันก็เลยว่าเอ้าเอื้อยส้มเจ้าเอาไปไส เอาอยู่หั้นล่ะอยู่อั่นกูห้อยไว้หิ้งว่าซั้นเลาว่าน่ะ
อืม
ก็ไปเอาก็ได้เห็นส้มห่อหนึ่ง อันปกติเห็นปลานี่มันสิเป็นแปด
อืม
ครับ
ส้มห่อหนึ่งก็เลยตีใส่หนึ่ง
อืม อืม
อืม
หนึ่งหยังบัดนี้แม่
ซั้นดอก ฮะ
18เนี่ย
18
อันเด้เพิ่นตีแล้ว
ครับ
โอเห็นป่า
อัน
อืม
เลขบ้านที่สี่เลขบ้านเรือนหลังเก่านั่นแต่ว่าคนว่ามันสิมาตัวเก่าอีกบ่ข้อยว่าเดะซุผู้
เลขว่าที่สี่ 41 บ่
อื
หนึ่งว่า
อืม
ม
ก็อาจสิเป็นไปได้เดะเนาะ
ครับผม
ตัวแต่ว่าเออตัวเก่าว่างหั้นมันตัวใดล่ะหือยังได้สองหมู่อยู่
ตัวเก่า
ตัว
39 ล่าง
ตัว 39ว่าหั่นนี่ครับ
ตัวเก่า39กับ
29ล่าง
อืม
03
อืม
03บน
อ๋อที่จริงแล้วมันก็เป็นจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
39
อืม
อืมๆ
แต่ว่าผมเข้าไปทางวัดแล้วล่ะเบิ่งหนึ่งก็บ่เห็นพระอาจารย์ดอกผมก็สิมานำ ความ เท็จจริงว่าเป็นจังใดมีความชัดเจนในระดับใดผมว่าสิเข้าไปถามเลาว่าเลข8 981นี่มาจังใดอะนะผมว่าสิเข้าไปถามเลาผมมีความคิดว่าเอ้าพระอาจารย์โต้งเราอยากเฮ็ดอยากสร้างเรามาอยู่พี่เราอยากเฮ็ดอยากสร้างเราปล่อยเลขอยู่พี่พอได้ เฮ็ดได้สร้างทั้งวัดทั้งว่าทั้งพี่บ่ซั่นดอกผมว่านะผมก็เลย
อืม
นำมาหาเราว่ามีความชัดเจนในระดับใดก็พอดีบ่พอเราดอกก็เลยได้มาถามอีแม่นี่ล่ะ ฉันนี่ความหมาย
ถามแม่แม่ก็บ่รู้
ครับ
แม่ก็บ่รู้ที่ไปที่มาคือเลาบ่บอกไผ
เนาะ
ครับ
อืม เอา
คืออยากหนีภัยเจ้าของเลาเขาย้าน
ครับผม เอา
อืม
คนย้านล่ะคือว่าล่ะ
ครับผมครับ
ครับ
ว่าเพิ่นว่าโตล่ะ
ครับผม เอาก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะ
จ้า
จังใดแม่ความชัดเจนจากแม่ได้เท่านี้นะครับเราเว้าสู่ฟังเท่านี้
จ้า
จังใดก็ ลองเบิ่งติดตามไปกันไปเรื่อยๆนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับ เพราะว่าทางช่องนำเสนอพ่อแม่พี่น้องนี่ให้ไปเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับสำหรับฝันอีแม่เล่าก็ได้
เอาอันมื้ อนั่นนั่นไปอันมัดเทียนมัดธูปซอยเพิ่นอยู่กุดแห่นั่น
ครับ
ครับ
อัน เขาเจ้ามาแต่สกลนครนะเขาเจ้าว่าเอาเลขตัวใดล่ะเพิ่นได้ปล่อยไปว่าซั่น วันโดนใบไม้ปลิวแว่ๆลงมามาตกใส่บาเนาะ
อื ม
ครับ
เอาว่าซั่นทั้งแม่นมว่าเอาเจ้าเบิ่งดูแม่เลขตัวใดว่าซั่น
อืม
อัน72งามงาม
โอ้
อยู่ใบไม้นั่นน่ะ
นั่นแหละ
ไปอีกแล้วใบไม้ครับ
เออ
อันเขาเจ้าบ่ซื้อว่าแล้ว
ครับ
72 พากันซื้อแล้วบ่ล่ะครับศรัทธาที่มาแต่ทางอื่น
อาจจะอาจจะใช่ก็ได้ครับ อืม
นี่แล้วเขาเจ้าซื้อ
บ่ฮู้แล้ว 72
ครับผม
ลงใน YouTube นี่ล่ะ
โอ้อันลงอยู่ในนี่แล้วโอ
อืม
จ้ะ
้มีคนฮู้แล้ว
เพิ่นฮู้แล้วน่ะ
โอ้ โอ้ครับ
อืม
นี่ว่าอันนี้เลย
ก็ลองเบิ่งเด้อแม่เด้ออัน 72มักบ่ล่ะแม่โดยส่วนตัวแล้วมักบ่
บุญพาโชค ครับ
เอาก็ บ่อยากนั่นปานใดแล้วก็ความฝันเจ้าของไปแล้ว
ครับ
มักความฝัน
เออ เออครับครับ
มักความฝันกับ 8118นะครับแม่เราย้ำว่า 8118อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ได้ฟันธงว่าเลขตัวนี้ต้องออก 100% เด้
ครับ ครับ ครับครับ
บ่แล้ว
ห้ามโดดซักต่อเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็ ความฝันเนาะ
ครับ
ความฝันเนาะ
ครับครับอย่าโดดซักต่อว่าซั่น
ครับ พระเจ้าว่าความฝันนั่นบ่เป็นตาพึ่งเสียว่าซั่นแต่ลาง
บุญพาโชค
ว่าอยู่เนาะ
เที่ยก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่ดินำว่าแล้วก็ได้
อืม
ครับ
เอาจังไดก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับสำหรับ
ครับผม
จ้า
แนวทางเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็มารบกวนคุณแม่เท่านี้ซังก่อนเนาะ
รบกวนแค่นี้แหละ
จ้า
เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิมารบกวนอีกคือเก่าล่ะครับ
มันจังว่าแล้วเด้
สิได้มาอยู่สิได้มาอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งครับ
ครับผม
เอิ้น
ครับ
ครับครับ
นี่เด้อ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
อืม
ครับ
ส่ง
นะ
เด้ออยู่ซื่อๆเด้อบัดเด้อ
ครับ
มีอันนี้น่ะ
กันนี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ FC เพิ่นมาจากทางไหนก็แม่
ครับ
น้ำโสม
มาจากทางน้ำโสมนะครับเพิ่นก็มานำ
น้ำโสม
หาตัวเลขว่าเพิ่นก็อยากรู้คือกันว่าตัวเลขตัวนี้เป็นข้อเท็จจริงเป็นแนวไหนเพิ่นก็มาจากน้ำโสมพุ่นล่ะล้วนแล้วก็เป็นศรัทธาของ พระอาจารย์โต้งเพิ่นนำมาหาฮอดเฮียนฮอดซ่านอีแม่เล่าพี่ล่ะ
จ้ะ
มาแล้วพระอาจารย์โต้งก็บ่อยู่ดอกครับมื้อนี้ก็ได้ก็บ่เป็นหยังโอกาสหน้าก็ยังมีก็ลองหากันเบิ่งแต่ว่าเจ้ามาเจ้าเอาเลขมานำดิเจ้าฮู้จักบ่ เจ้ามาผู้มาแต่ทางไกลเอาเลขมานำเห็นบ่89 อยู่เสียเจ้า
แม่
ครับผมอย่าลืมซื้อไว้เลขสวยเลข8
91ใส่ตัว891ซะตัว เออนั่นผมมาใส่อันหนึงเลยเด้อ
891อ้าวอีหลี
อ้าว อ้าวอ้าวเราเรียนได้นี่
89เอาหนึ่งใส่
เจ้าก็เป็นผู้หนึงก็เป็น891
เอ้าจากท่านนั้น
ครับ
ได้แม่กันนั่นได้ยินแต่เพิ่นนั่นนั่นกันอยู่วัดก็ได้
อันนี้แหละครับ
ก็ซื้อเศร้าน้ำเพิ่น
ผมก็เฮ็ดจังซี่คือกันครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขมาจากไสเหมือนตึบตอนนี้จักอันใดครับ
ครับผม
จักจริงหรือบ่จริงครับเด้อครับโอ้
ไปมื้อแลงกันอย่าลืมไปเบิ่งเจ้าของในเด้อมื้อแลง
ครับ
ไป
ครับครับเบิ่งเจ้าของด้วยครับช่องมงคลโชค89อันนี้ช่อง
สามารถ Channel ครับ
สามารถ Channel ครับ สามารถ Channel บุญพาโชคนะครับวันนี้มา3ชีวิตครับ ผมบ่มีใครอันมานี่หรอกครับ ขอบคุณครับ